สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Most News นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ แนนนรดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะ และฟลุกสาวิตรีสารวาสนะคะ จะพาคุณผู้ชมน้องๆ แล้วก็เยาวชนค่ะ ไปติดตามเรื่องราวข่าวสารแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นวันที่หลายๆ คนนะคะก็ออกไปเที่ยว
อืม
นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นวันศุกร์
สุดสัปดาห์ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเป็นศุกร์ที่ สิบสาม ซึ่งหลายๆ คนนั้นก็เชื่อว่ามีอาถรรพ์
อืม มีความเชื่อค่ะ
แต่ว่าบางคนก็บอกว่ายังมีวันที่มีอาถรรพ์มากกว่านี้
มีอีกเหรอคะวันไหนคะ
ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นอาถรรพ์ของคนที่ไม่มีคู่นั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
เราก็มีกิจกรรมทำตั้งเยอะแยะมากมายนะคะ ตามที่เราได้นำเสนอไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะมีเรื่องราววิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่าในแวดวงวิทยาศาสตร์นั้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของทางปสนะคะ ได้รุกพื้นที่สองจังหวัดภาคใต้นะคะ เพื่อที่จะไปตรวจสอบสถานะในเรื่องของการปฏิบัติการทางรังสีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็รวมไปถึงนะคะประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีเรื่องของสวทชนะคะ ก็ลุยในเรื่องของสื่อดิจิตอลนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดย่อมก็ต้องฟังเรื่องนี้ค่ะ
และอีกสองข่าวที่น่าสนใจนะคะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ มีการแถลงข่าวผ่านทางด้านของสื่อมวลชนนะคะ ในเรื่องของแนวนโยบายการจัดระเบียบนักเรียนทุนในเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ รวมถึงทางด้านของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ มีการจับมือร่วมกันกับทางด้านของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ อี เอ ในเรื่องของโปรแกรมหลักสูตร พี โม จะเป็นอย่างไรสามารถติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most Update ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์นะคะ ได้แถลงข่าวผ่านสื่อมวลชนค่ะ ในประเด็นแนวนโยบายการจัดระเบียบนักเรียนทุนของดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ค่ะ หวังที่จะมุ่งผลิตในเรื่องของนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็นักเทคโนโลยี รวมถึงนักนวัตกรรมนะคะ ป้อนให้กับเอกชน สิบถึงยี่สิบ เท่าตัวค่ะ แล้วก็เตรียมที่จะรองรับในเรื่องของการลงทุนด้านงานวิจัย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยมีการจัดแถลงขึ้นที่ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารพระจอมเกล้ากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะท่านดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ก็ได้กล่าวนะคะว่าเรื่องของการพัฒนากำลังคนนั้นเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลและเป็นแผนปฏิรูปของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ต้องการเพิ่มบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ยังขาดแคลนทั้งนี้ที่ผ่านมาทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีโครงการที่ดีหลายโครงการอาทิบ้านนักวิทย์น้อยมหาวิทยาลัยเด็กสนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนโดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยวมว นักเรียนทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กและเยาวชนหรือ เจ เอส ที พี ค่ะแต่ยังขาดความเชื่อมโยงกันและก็ยังไม่เพียงพอต่อการขยายตัวด้านการวิจัยและพัฒนาที่กำลังเพิ่มขึ้นของภาคเอกชนดังนั้นทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงจัดเวทีเพื่อร่วมหารือแนวทางการปฏิรูประบบการพัฒนากำลังคนเพื่ออนาคตโดยมองให้เป็นโครงการระดับชาติมีการระบุจำนวนความต้องการของบัณฑิตระดับปริญญาเอกที่ชัดเจนและการทำงานเป็นข้อต่อร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชนในกรณีนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะท่านดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์ค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ได้มี กิจกรรมหลายอย่างนะครับที่สนับสนุนการสร้างกำลังคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระดับเด็กๆนะฮะเราก็มีบ้านวิทยาศาสตร์น้อยของสวทชนะครับเรามีโครงการนักเรียนทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์ซึ่งดำเนินการมาทุกปีนะครับแต่ละปี เราก็มีการจัดสรรทุนเพื่อที่จะให้เด็กไทยที่มีความสามารถของเราเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนต่อโดยเฉพาะยิ่งในต่างประเทศเพื่อรับเอาวิทยาการที่ก้าวหน้ามาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศนะครับ ก็ดำเนินการต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้วใน ในในการจัดสรรทุนนี่ตอนนี้เราก็มีแผนงานที่ชัดเจนนะครับก็คือส่งไปเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการที่เราเห็นอยู่ณวันนี้ว่าประเทศต้องการคนในสาขาไหน นะครับไปจนถึง การคาดการณ์อนาคตนะครับว่าอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปอย่างไรอุตสาหกรรมเปลี่ยนไปอย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะเช่นเทคโนโลยีอวกาศเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีเพื่อ สนับสนุนผู้สูงอายุหรือคนพิการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีโครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกำลังคนนะฮะเช่นโครงการพัฒนา นักเรียนในระดับมัธยมที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์โดยการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยนะฮะ เราได้ริเริ่มโครงการนี้มาหลายปีแล้วมีการนำร่องในสี่มหาวิทยาลัยด้วยกัน นะครับคือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีณขณะนี้ก็ได้ขยายตัวออกไป เป็น สิบห้า แห่งนะครับ
นอกจากนี้นะคะท่านรัฐมนตรีท่านยังได้กล่าวถึงเรื่องของความก้าวหน้าการสร้างและการพัฒนากำลังคนทางด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในปัจจุบันนั้นทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้มีการจัดทำโครงการเกี่ยวกับการสนับสนุนสร้างกำลังคนอาทิโครงการนักเรียนทุนวิทยาศาสตร์โดยให้เยาวชนไทยที่มีความสามารถไปศึกษาต่อในต่างประเทศเพื่อรับวิทยาการที่มีความก้าวหน้ากลับมาใช้ในการพัฒนาประเทศในการจัดทุนวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนได้มีการวางแผนงานที่ชัดเจนนั่นก็คือการส่งนักเรียนทุนไปศึกษาและกลับมาพัฒนาประเทศให้ตรงกับสาขาที่ได้วางไว้ไปจนถึงการคาดการณ์ในอนาคตเช่นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใดเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นเทคโนโลยีอวกาศเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีระบบสนับสนุนผู้สูงอายุหรือคนพิการเป็นต้นค่ะ
ค่ะเรื่องของการพัฒนากำลังคนนะคะก็จะทำให้ประเทศนั้นพัฒนาไปด้วยค่ะในเรื่องของการเรียนรู้นะคะจากต่างประเทศนั้นทำให้เรามีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นและก็ทำให้ประชาชนนั้นดีดตัวออกจากกับดักรายได้ปานกลางนั่นเองค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะทางปสนั้นรุกพื้นที่สองจังหวัดภาคใต้นะคะเพื่อที่จะตรวจสอบสถานปฏิบัติการทางรังสีค่ะเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือว่าปสในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นได้ปฏิบัติภารกิจออกตรวจและก็วัดรวมไปถึงเก็บข้อมูลปริมาณรังสีในสถานปฏิบัติการทางรังสีจำนวนเจ็ดแห่งสองจังหวัดด้วยกันค่ะได้แก่พังงาและก็ระนองเพื่อความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานและประชาชนอย่างสูงสุดทางด้านคุณพีรพลพลายน้อยรักษาการผู้อำนวยการกลุ่มกำกับดูแลความปลอดภัยการใช้เครื่องกำเนิดรังสีก็กล่าวค่ะว่าปัจจุบันประเทศไทยนั้นมีแนวโน้มในเรื่องของการใช้เครื่องกำเนิดรังสีเพื่อการตรวจวินิจฉัยโรคมากยิ่งขึ้นเนื่องจากมีความรวดเร็วและก็แม่นยำสูงนั่นเองค่ะทางปสเองนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการกำกับดูแลความปลอดภัยและรวมไปถึงการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์และก็รังสีให้มีความปลอดภัยสูงสุดจะออกตรวจสอบสถานปฏิบัติการทางรังสีโดยการส่งเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบนั่นเองค่ะเพื่อกำกับดูแลความปลอดภัยและให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานทางด้านรังสีให้แน่ใจว่าการปฏิบัติงานนั้นเป็นไปอย่างปลอดภัยโดยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะจะมีการออกตรวจทั้งหมดเจ็ดโรงพยาบาลด้วยกันค่ะที่จังหวัดพังงาและก็จังหวัดระนองนั่นเองค่ะระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด สถานที่ที่ได้เดินทางไปตรวจสอบนั้นนะคะได้แก่โรงพยาบาลตะกั่วป่าโรงพยาบาลคุระบุรีโรงพยาบาลสุขสำราญโรงพยาบาลกะเปอร์โรงพยาบาลระนองโรงพยาบาลละอุ่นและโรงพยาบาลกระบุรีนั่นเองค่ะซึ่งเครื่องกำเนิดรังสีที่เรารู้จักกันดีและใช้ในโรงพยาบาลนั้นก็คือเครื่องฉายรังสีเอ็กซเรย์ซึ่งทางกลุ่มที่กำกับดูแลความปลอดภัยเรื่องของการใช้เครื่องกำเนิดรังสีนั้นจะเข้าไปตรวจสถานที่ที่ปฏิบัติการทางด้านรังสีและเก็บข้อมูลปริมาณรังสีที่ผู้ป่วยนั้นได้รับจากการถ่ายภาพวินิจฉัยหรือว่าเอ็กซเรย์นั่นเองค่ะรวมไปถึงรวบรวมข้อมูลนะคะและส่งให้คณะกรรมการวิทยาศาสตร์ทางด้านผลกระทบทางรังสีขององค์การสหประชาชาติซึ่งได้ขอความร่วมมือนะคะให้ทุกประเทศนั้นทำการสำรวจปริมาณรังสีที่ประชากรได้รับรวมไปถึงกัมมันตภาพรังสีในสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะเพื่อที่จะนำข้อมูลที่ได้ไปนั้นไปประเมินความเสี่ยงจากรังสีที่มนุษย์และสิ่งแวดล้อมได้รับและนอกจากนี้นะคะสถานปฏิบัติการทางด้านรังสีที่ได้รับการตรวจสอบว่ามีความปลอดภัยทางปสจะนำข้อมูลมาประเมินค่ะเพื่อประกอบการพิจารณาออกใบอนุญาตผลิตมีไว้ครอบครองหรือใช้พลังงานปรมาณูจากเครื่องกำเนิดรังสีค่ะเพื่อให้การกำกับดูแลความปลอดภัยทางด้านรังสีให้เป็นไปตามเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดและรวมถึงความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานรวมไปถึงประชาชนทั่วไปด้วยค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่กลุ่มกำกับดูแลความปลอดภัยในเรื่องของการใช้เครื่องกำเนิดรังสีกองความปลอดภัยทางรังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อหมายเลข หนึ่งหกหนึ่งสอง ถึง หนึ่งหกหนึ่งสาม ค่ะ
เพราะว่าในประเทศไทยในทุกวันนี้นะคะก็มีแนวโน้มในเรื่องของการใช้เรื่องของรังสีเพิ่มมากขึ้นดังนั้น สิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ตอกย้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นก็คือเรื่องขององค์ความรู้ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะคะเป็นเรื่องราวของทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการร่วมประชุม แล้วก็ผลักดันโครงการความร่วมมือเชิงวิชาการ ด้านพลังงานปรมาณูค่ะ ร่วมกับทางด้านของเจ้าหน้าที่จัดการโปรแกรม พี เอ็ม โอ หรือว่า พี เอ็ม โอ นะคะ Program Management Officer นั่นเองค่ะ จาก ไอ เอ อี เอ นะคะ หรือทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศค่ะ ก็เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ในทางสันติสำหรับการพัฒนาประเทศสู่สากลค่ะ ทางด้านของดร.อัชราวงศ์แสงจันทร์เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่านอกจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินั้นจะมีหน้าที่สำคัญในการกำกับดูแลความปลอดภัย การใช้พลังงานปรมาณูภายในประเทศให้เป็นไปอย่างถูกต้อง และเกิดความปลอดภัยสูงสุดแล้ว อีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็คือ การทำหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ประสานงานของประเทศไทย ในการดำเนินโครงการความร่วมมือเชิงวิชาการด้านพลังงานปรมาณูระหว่างหน่วยงานต่างๆในประเทศไทย กับทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ ไอ เอ อี เอ ผ่านทางเจ้าหน้าที่จัดการโปรแกรม หรือว่า พี โม Program Management Officer ซึ่งในปีนี้ทาง ไอ เอ อี เอ ได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ พี โม ท่านใหม่นั่นก็คือ มิสเตอร์หงชวงหลี ซึ่งได้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อประสานความร่วมมือและแนวทางในการดำเนินการโครงการความร่วมมือเชิงวิชาการด้านพลังงานปรมาณู เพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศไทย ให้มีความก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศ ซึ่งได้มีการจัดประชุมผ่านไปแล้วในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติโดยที่ผ่านมาทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้มีการสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆของประเทศไทย เข้าร่วมโครงการความร่วมมือเชิงวิชาการจาก ไอ เอ อี เอ และในปีนี้มีโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการถึง สิบห้า โครงการอาทิ โครงการพัฒนาศักยภาพด้านการกำกับดูแลความปลอดภัยของระบบนิวเคลียร์ในประเทศไทยโครงการศึกษาปริมาณการใช้พลังงานของร่างกายเพื่อแก้ปัญหาทางโภชนาของประชากรไทย โดยใช้เทคนิคเชิงไอโซโทป โครงการพัฒนาโครงข่ายการศึกษาด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในประเทศ และยังได้มีการเตรียมข้อเสนอโครงการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ อีก หก โครงการด้วยกัน ซึ่งทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ประเทศไทยได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องมาอย่างต่อเนื่อง และทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเองก็ได้ให้ความสำคัญในการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์เรื่องดังกล่าวให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบและตระหนักรู้ถึงความสำคัญของพลังงานปรมาณู และนอกจากนี้ยังเป็นการปูทางไปสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศให้แข็งแกร่งต่อไปอีกด้วย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มประสานงานระหว่างประเทศ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อ สอง หนึ่ง สอง สาม ถึง สอง หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ ที่ทำธุรกิจหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ทางด้าน ไอ ที หรือว่าซอฟต์แวร์นั่นเองค่ะ ทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าทางสวทชนี่เองค่ะ โดยศูนย์บ่มเพาะธุรกิจนะคะ ได้เปิดรับสมัครผู้ประกอบการธุรกิจทางด้านเทคโนโลยี ที่มีผลงานและก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ทางด้าน ไอ ที รวมไปถึงซอฟต์แวร์นะคะ แล้วก็ Clean Technology นั่นเองค่ะและเทคโนโลยีอื่นๆนะคะ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่หรือว่า เอ็น อี ซี นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธุรกิจดิจิทัลเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม เก้า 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 สอง ค่ะ ต่อหมายเลข หนึ่งห้าศูนย์แปด ถึง หนึ่งห้าหนึ่งสอง นะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ เจ็ดพัน นะคะ ต่อหมายเลข ห้าห้าสี่สี่ นั่นเองค่ะ หรือจะสอบถามหรือว่าดูข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ slash bic นั่นเองค่ะ รวมไปถึงอีเมลนะคะ think แล้วก็ bic นะคะ at n s t d a dot o r dot t h นั่นเองค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่จะมาช่วยเสริมแล้วก็พัฒนาในส่วนขององค์ความรู้ต่างๆที่เราสามารถจะนำไปต่อยอดได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และในช่วงหน้าค่ะเรื่องราวของ Most World วันนี้นะคะเราจะพูดถึงสองเรื่องที่น่าสนใจตอนนี้คุณผู้หญิงทั้งหลายเชื่อว่าคุณผู้ชายก็มีแหละ
ค่ะ
เรื่องราวของน้องหอยทากที่มีการนำสารสกัดนะคะออกมาแล้วก็มาใช้ในเรื่องของความสวยความงาม
ค่ะ
เราจะนิยมเห็นได้ตามศูนย์ความงามต่างๆนะคะที่นำหอยทากส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีมาช่วยเพิ่มความงามให้กับคนไทยของเรานะคะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมีงานวิจัยที่บอกว่าหอยทากของไทยเนี่ยให้ประโยชน์กับคนไทยได้ดีมากกว่าค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจเลยให้คุณฟลุ๊กพูดเลยค่ะ
ค่ะ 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 เป็นเรื่องของช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ในเมื่อวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นวันวาเลนไทน์นะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คาดว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหลายๆคนนั้นก็คงจะเตรียมที่จะซื้อของขวัญ
อืม
ให้กับคนรักนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าของขวัญอื่นๆก็ดีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะมอบช็อกโกแลตให้กันค่ะ การมอบช็อกโกแลตให้ก็เป็นสื่ออย่างหนึ่งในเรื่องของวันแห่งความรักนะคะ แต่ว่านักวิจัยออกมาเตือนนะคะว่าให้ช็อกโกแลตแล้วก็อย่าลืมดูแลหัวใจ
ค่ะ อืม
ทำไมถึงต้องไปดูแลหัวใจนะคะสำหรับคนที่ทานช็อกโกแลตค่ะ และในช่วง Most โฟร์ ดี นะคะ ทางจิสด้าค่ะ
ค่ะ
ได้จับมือกับการประปานครหลวงนะคะ มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กันนะคะนำเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศยกระดับการให้บริการทางด้านประปานั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Most News ค่ะ